เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้ นี่มีกุ้งมายังงงกุ้งนี่นี่อ่ะ นี่ ใครกินเป็นมั่ง กินกันเป็นไหม กินเป็นไหมลูก <laughs> ผีเป้าน้อย คุณเอกสิทธิ์เขาเอากุ้งมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ แม่เกียงก็มัวแต่ไม่สบายแล้วก็ลืมเอากุ้งให้ลูกกิน ใครกินเป็นมั่งกินกันไม่เป็น กินเป็นแต่ผีเป้าน้อย <laughs> น้ำตาลก็กินเป็นนะคะน้ำตาลก็กินกุ้งเป็น ลุงปุ้นกินไม่เป็นแม่ให้ลุงปุ้นแล้วลุงปุ้นกินไม่เป็น <coughs> กินในถ้วยให้หมดก่อนลูกเดี๋ยวแม่นี่ไปเก็บก่อน กินกันไม่เป็น <laughs> กินเป็นไหม สงสัยไม่กินไม่เป็นเหรอคะ กินขนมกันไปเนี่ยขนมแม่เทไว้เต็มเลยเนี่ย เทขนมไม่ให้ ข้าวนึ่งกินเป็นไหมลูกนึ่งนึ่งเอาไหมนึ่งเอาไหมครับ นึ่งเอาไหมกินเป็นไหมลูก เอาไหม เดี๋ยวไปให้ข้าวสุกกินสิ ข้าวสุกกินเป็นไหมอ่ะนึ่งเอากินเป็นไหมลูกอ่ะ กินไม่เป็น ไปให้ข้าวสุก สุก กุ้ง มันอะไรอะแม่มันกลิ่นแปลกๆแม่เออมันลองชิมดูก่อนนะแม่ ลองชิมดูสิอุ้ยทำไมมันดูอร่อยเหมือนกันนะแม่นะ อือชิมดูชิมดู กัดดูสิกัดดูอ่ะแม่จับให้ อ่ะอ่ะกัด กัด กัดดูสิแม่เอากัดดูกัดดูอุ้ยอร่อยนะแม่นะ งำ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  งำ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  อืม ข้าวสุกกินเป็น เหมือนน้ำตาลเลยน้ำตาลก็กินเป็น งำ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 อร่อยจังเลยแม่ อร่อยจังเลยโอ้ยอร่อยอร่อย ให้เป็นตัวอย่างนี้แหละเขาจะได้กัดเป็น <laughs> เห็นไหมเก่งจังเลย กินกุ้งเป็นด้วย เออได้กินกุ้งอ่ะ แม่ก็กินไปสี่ปลาร้าสับอ่ะ ข้าวสุกกินกุ้งอ่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวมาให้อีกตัวหนึ่งนะ ป้ากล้วยกินกุ้งเป็นไหม วางไว้บนนี้นะเดี๋ยวป้ากล้วยมากินนะ สรุปมีข้าวสุกกินเป็น <laughs> กับแม่สมศรีนะคะนอกนั้นกินไม่เป็นนะคะ ข้าวสุกกับสมศรีกินเป็นนอกนั้นกินไม่เป็น ผีเป้าน้อยของเรายังไม่กินเลยอ่ะ <laughs> กินไม่เป็น <laughs> ต้นหอมกินไม่เป็น ข้าวสุกกินเป็นแล้วก็สมศรีแล้วก็น้ำตาลนะคะกินเป็น แซ่บหลายเด้อ กินกุ้ง แมวอะไรกินกุ้ง